ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการหาเงินนะครับ โดยการดู YouTube นะตรงนี้นะ ก็เป็นกิจกรรมของผมเองนะ เป็นกิจกรรมที่ผมทำมาแจกเองนะสำหรับคนที่อยากรู้ก็ดูให้จบนะครับ มีวิธีการรับ แล้วก็มีวิธีการสอนรับด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะใน YouTube นะครับ ตรงนี้นะก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ตรงนี้นะก่อนอื่นนะครับ ทุกคนวิธีการหานะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมีลิงก์ให้นะทุกคนใต้ล่างคลิปนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะครับโอเคนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลิงก์ช่องของผมเองนะทุกคนเป็นลิงก์ช่องสำรองของผมเองครับที่ผมจะแจก wallet นะทุกคนแจก wallet สำหรับเพื่อนๆที่อยากรับนะครับ ก็รับได้นะทุกคนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำการรับได้นะครับ ตรงนี้นะก็ให้เล่านะครับทำการกดใต้ล่างคลิปของผมนะทุกคนกดใต้ล่างคลิปของผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีลิงก์อยู่นะครับ เป็นลิงก์ช่องของผมเองนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆกดใต้ล่างคลิปของผมแบบนี้แล้วนะทุกคนนี่นะครับใต้ล่างคลิปแบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำการกดใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะทุกคนกดใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเจอลิงก์นะทุกคนเจอลิงก์นะครับ เป็นลิงก์อั่งเปานะทุกคนเป็นลิงก์รับอั่งเปานะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเพิ่ม choice นะทุกคนเพิ่ม choice นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ของผมเองนะครับ ก็เพิ่งทำได้ไม่กี่วันนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเบต้าทีด้วยนะครับ ก็อัปเกรดนะทุกคนหรือแจกใช้แจก wallet นะทุกคนใช้แจก wallet ในทุกๆวันนะครับ ตรงนี้นะสำหรับคนที่อยากติดตามไว้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นช่องลิงก์แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครกดถูกนะครับ ก็สามารถกดรับไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครกดผิดนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองหาให้ดูให้ดีนะครับ มันมีอยู่นะครับ มันมีอยู่นะ บางครั้งมันก็หมดไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่ผมทำการแจก wallet นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำมาแจก wallet ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างอั่งเปานะครับ เพื่อมาแจกเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะสำหรับคนที่อยากรู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมทำการสร้างก่อนนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน wallet นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างอั่งเปานะทุกคนทำการสร้างอั่งเปามาแจกเพื่อนๆนะครับ เป็นกิจกรรมของผมเองนะครับ ทางช่องของผมเองนะ ตรงนี้นะสำหรับคนที่อยากรับก็สามารถทำการรับได้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการสร้างแจกเท่าไหร่ดีทุกคน แจกเท่าไหร่ดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจกสักแปดสิบห้าบาทนะทุกคนแปดสิบห้าบาทนะครับ ก็เป็นแบบสุ่มนะ นี่นะครับจำนวนซองนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้สักแปดสิบแล้วกันนะทุกคนแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเพิ่มคำอวยพรด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากกดรับนะทุกคนก็ ดูวิธีการรับด้วยนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับสำหรับคนที่กดลัดมานะครับก็ดูช่วงแรกๆนะครับเพื่อนๆอาจจะรับไม่ทันก็ได้นะครับนี่นะครับก็ผมก็มาสอนเพื่อนทำการรับนะในกิจกรรมรับ wallet ของผมเองนะฮะตรงนี้นะโอเคนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง เบต้าทีกันด้วยนะครับโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ